بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بأفضل محامد الثناء عليه والتعظيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بأكرم ما صلى عليه خالقه الكريم وعلى آله وصحبه وأتباعه الطيبين الأبرار المتبعين لهديه وآدابه المتقين الأطهار اللهم ارزقنا اتباعهم في القول والعمل وأمتنا على سنتهم وحبهم عند انتهاء الأجل أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ในเรื่องของมารยาทในการปฏิบัติในชีวิตของเรา คนหนึ่ง ที่ถือว่ามีความสำคัญสำหรับเรามาก นั่นก็คือว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่คู่กับท่านเนี่ย ก็คงจะไม่พ้นคำว่าคนที่เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ ดังนั้นคนสองคนนี้เนี่ย ถือว่าเป็นบุคคลที่เราได้ใช้ชีวิตจะเรียกว่ามากกว่าคนอื่นก็ได้ ถามว่าหลักของการดำเนินชีวิตเนี่ย เราจะทำอย่างไร เราเคยได้ยินได้ฟังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ มีคนมาถามว่ายารอซูลุลลอฮ์มันอะฮักกุนนัสบิฮุสนิศศอฮบะมินนี ใครคือบุคคลที่เราควรจะทำดีกับการที่จะอยู่ร่วมกับท่าน ท่านรอซูลได้ตอบว่าอุมมุก แม่ของท่าน หลังจากนั้นใครแม่ของท่านหลังจากนั้นใครแม่ของท่านหลังจากนั้นใครอบู หลังจากนั้นใครอัดดานากะอัดดานากะคนที่อะไรครับ ต่ำหรือจะใช้คำว่าสูงขึ้นไป แม่ของท่าน พ่อของท่านก็เสร็จแล้วอะไรปู่ย่าตายายท่านพี่น้อง คนเหล่านั้นแหละคือคนที่อะไรครับเราควรจะทำดีกับท่าน แต่เสร็จแล้วทุกวันนี้ท่านพี่น้องดูเราอยู่กับ พ่อแม่เราทำกันอย่างไร เราอยู่ในโรงเรียนกับสังคมที่ขาดอิสลามไปหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ย เวลาพ่อแม่เรียก เรามีลักษณะมีอาการอย่างไร วันนี้เราอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ทานอาหารเราทำอย่างไร มีไหมครับท่านพี่น้องเวลาเราอยู่กับพ่อแม่ เราเป็นคนไปยกกับข้าวเป็นคนไปยกสำรับมา แล้วบอกย่อไม่ต้องเดี๋ยวฉันเองมะไม่ต้องเดี๋ยวฉันเองย่อน่ะปกติย่อก็ไม่ยกอยู่แล้วนะป้าเราย่อเราเนี่ยไม่ค่อยลุกกันอยู่แล้ว แต่มะเราแหละเป็นคนกุลีกุจอบางคนนะลูกนะพี่น้องนั่งอยู่กับพระทำไมรู้ไม่ชี้ แล้วก็ให้มะเดินไปยกมาข้าวทิ้งจานทีหนึ่งอะไรช้อนอีกมะช้อน เป็นอย่างนั้นกันหรือเปล่า ท่านพี่น้องลองนั่งนึกให้ดีสิ คนที่เดินไปหยิบจานข้าวนะคนที่เราตะโกนเสียงดังว่า มะ ช้อนด้วยคนนั่นนะใคร คนที่เอาเราไปอยู่ในท้องแล้วแบกเรามา คนที่อะไรครับดูแลเราตีหนึ่งตีสองตื่นขึ้นมาก็เอานมยัดปากเนี่ยคนนั่นแหละ ทั้งๆที่เขาก็ง่วงนอนเหมือนเราแหละท่านพี่น้องแต่เขาเป็นคนที่ต้องตื่นมาเอานมทั้งๆที่ตาก็ไม่ลืมแต่เอานมยัดปากออกมากอดเพื่อจะเอานมยัดปากมาให้ร้องเนี่ย ใครอ่ะ ไม่ใช่แม่เราเลย แต่เวลาเราโตมาแทนที่จะอะไรครับมะไม่ต้องเดี๋ยวหนูเองมะไม่ต้องเดี๋ยวฉันเอง มะวันนี้ฉันช่วยอะไรไหมเนี่ยถามว่าทำอย่างเงี้ยทำได้ไหมท่านพี่น้องครับ มันเป็นเรื่องจะบอกว่าง่ายก็ง่ายจะบอกว่าเป็นเรื่องยากก็ยาก แต่มันก็อยู่ที่เราอีกแหละจะไปโทษลูกก็บางทีเราแหละท่านพี่น้องครับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะสอนลูกกันอย่างไร ย่อมันก็ต้องขยับมั่งปะมันขยับมากลูกเอ้ย ไปช่วยมาหยิบจานข้าวไป ถึงแม้ว่าจะมีคนรับใช้ในบ้านนะท่านพี่น้องนะ ผมไม่อยากเลี้ยงลูกไม่อยากให้ท่านเลี้ยงลูกแบบอะไรครับมีคนรับใช้แล้วก็บอก พี่กะหรือถ้ายิ่งจ้างพม่ามาด้วยนะหยิบช้อนดิ เอาจานไปเก็บ เรากำลังสอนให้ลูกเราเนี่ยเหมือนก็จะเป็นเจ้านายนะดูบางคนภูมิใจนะลูกแหมมีบารมีสั่งคนอื่นได้ แต่ท่านกำลังสอนลูกเรามีนิสัยที่ไม่ดี ดังนั้นเราจะทำอย่างไรล่ะท่านพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม